สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีช่วงบ่ายๆของวันที่ 13 พฤษภาคม 2565 ค่ะ วันนี้แม่ค้ามี รถไถเข้ามาใหม่ 1 คันค่ะ เป็นรุ่น Yanmar EF 352 TLX ค่ะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปของ 35 แรงม้าค่ะลูกค้า เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ค่ะเพิ่งมาถึงร้าน ช่วงบ่ายๆวันนี้ค่ะ คันนี้เล่มเอกสารครบค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี 54 มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะลูกค้า ผานพวน 22x 6ใบค่ะ สวยค่ะ คันนี้เดิมทั้งคันเลย ใช้งานน้อยค่ะ คันนี้ใช้งาน 3,000 ชั่วโมงค่ะ เบาะก็เดิมค่ะลูกค้า35 ล้านคันนี้แม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ 199,000 บาทค่ะ 199,000 บาท พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ค่ะลูกค้า ทางร้านก็จะเช็คจุดรั่วซึมให้ค่ะ ซีลสีล้อลูกหมากลูกปืนค่ะ ระบบไฟค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบกกองใหม่ เช็คระบบน้ำมันไฮค่ะ เช็คระดับน้ำมันไฮให้ด้วย เช็คระบบไฟค่ะ ไฟต้องติดทุกระบบค่ะลูกค้า รถออกจากร้านต้องพร้อมใช้งานเลยค่ะ คันนี้เป็น เกียร์คลัตช์ที่พวงมาลัยค่ะ เดินหน้าถอยหลังที่พวงมาลัยค่ะ เล่มเอกสารครบเป็นรถจดทะเบียนปี 54 แม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ ส่งฟรีภายใน 250 กิโลเมตรแรกค่ะ สวยๆ พร้อมใช้งานเลยค่ะลูกค้า ยางหน้าก็เหลือเยอะค่ะ ยางหลังก็จะมีรอยแบบนี้นิดหน่อยค่ะ แต่ก็ใช้งานได้ปกติค่ะ ก็จะมีรอยหินขูดนิดหน่อยค่ะ ตามดอกยาง สภาพโดยรวมแล้วประมาณ 70% ขึ้นค่ะ รถไถคันนี้ มาพร้อมผานพวนค่ะ ลูกค้าสนใจรถไถยันมา 352 TLX ปี 54 คันนี้สามารถโทรสอบถามแม่ค้าได้ที่เบอร์ 098 260 1158 ค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะลูกค้า ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่างอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูก add ไลน์แม่ค้าเลยที่เบอร์ 098 260 1158 เดี๋ยวแม่ค้าปรับพิกัดให้ค่ะลูกค้า ก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมค่ะรถไถเข้ามาใหม่ เรื่อยๆค่ะก็มีลูกค้าหลายท่านสอบถามเข้ามาว่ามีรถ เข้ามาใหม่หรือยังค่ะก็อยากให้ได้ชมค่ะลูกค้า ทางร้านขายเงินสดเท่านั้นนะคะลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกส.เท่านั้นค่ะ ที่ร้านก็จะมี ก็มีรถไถเข้ามาหลายคันค่ะลูกค้าก็จะมีคันนี้เพิ่งมาค่ะ352 TLF ปี54แล้วก็จะมีโควต้า L4508 DT ค่ะนะคะปี51เข้ามาใหม่เมื่อวานนี้ค่ะลูกค้า แล้วก็จะมี3608 DT ค่ะ2คันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะลูกค้าแล้วก็มี ทางร้านมียันมา 352T รุ่นธรรมดาอีกคันนึงค่ะจอดอยู่ตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะลูกค้า จะพาไปชมรถไถคันที่ยังไม่ติดจองนะคะก็จะมี L3408 คันนี้ค่ะแม่ค้าเพิ่งเก็บงานสีเสร็จ สวยๆเลยค่ะลูกค้า L3408 ปี5คันนี้เป็นรถปี51ค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี51แม่ค้าเพิ่งเก็บงานสีเสร็จค่ะสวยๆเลย เล่มเอกสารครบค่ะคันนี้แม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ 195,000 บาทค่ะเป็นรุ่นคูโบต้า L3408 DT ปี51ค่ะลูกค้าอุปกรณ์2ชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้าผานพวนก็เปิดราคาขายอยู่ที่ 195,000 บาทค่ะแล้วก็28แรงม้ายังอยู่นะคะคันนี้ไม่มีเล่มค่ะลูกค้าแม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ 139,000 บาทค่ะอุปกรณ์2ชิ้นค่ะ เป็นยันมา28แรงม้าค่ะ แล้วก็มีรุ่นยันมา EF 352T ค่ะตัวนี้จะเป็นรุ่นเป็นตัวธรรมดาค่ะแม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ 195,000 บาทค่ะตัวนี้จะได้ใบมีดด้านหน้าค่ะลูกค้า จะได้ใบมีดด้านหน้าแล้วก็โรตารี่ค่ะตัวนี้ โรตารี่ 1.6 เมตรค่ะ ตัวนี้จะได้โรตารี่ 1.6 เมตรกับใบมีดด้านหน้าค่ะ คันนี้เล่มเอกสารครบเหมือนกันนะคะลูกค้าเล่มเอกสารครบแล้วก็พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้เหมือนกันค่ะ พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ก็ราคาก็จะอยู่ที่ 195,000 บาทค่ะตัวนี้ ก็จะมี36แรงม้า2คันค่ะ36แรงม้า2คันค่ะลูกค้า ก็36แรงม้าคันนี้ค่ะก็เป็นรถจดทะเบียนปี53ทั้ง2คันเลยค่ะ คันแรกค่ะตัวนี้คันแรก36แรงม้าตัวนี้คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 289,000 บาทค่ะอุปกรณ์2ชิ้นใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะตัวนี้ โรตารี่ตัวนี้ไม่ใช่นะคะโรตารี่ตัวนี้ แม่ค้าก็ขายเหมือนกันค่ะโรตารี่ตัวนี้อยู่ที่ 33,000 บาทค่ะเป็น 1.6 เมตรตาช้างค่ะ 36แรงคันที่2ค่ะคันนี้แม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ 279,000 บาทค่ะ 279,000 บาทอุปกรณ์2ชิ้นใบมีดด้านหน้าผานพวนตาช้างค่ะ ใบมีดด้านหน้าผานพวนตาช้างแม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ 279,000 บาทพร้อมเก็บงานปรับสภาพให้เหมือนกันค่ะคันนี้ เราพูดถึงร้านค่ะแม่ค้ากำลังเรียงคิวเก็บงานค่ะลูกค้าท่านใดสนใจ คันไหนค่ะรถไถ มือสองสภาพดีพร้อมใช้งานก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0982601158 ค่ะร้านรถไถมือสองเราที่ขอนแก่นค่ะ ก็มีรถหลายรุ่นค่ะลูกค้ามีทั้ง รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ค่ะ สวยๆพร้อมใช้งานเลย ค่ะวันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวรถไถที่เข้ามาใหม่แล้วก็คันที่ยังไม่ติดจองเพียงเท่านี้ค่ะลูกค้า ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแม่ค้าด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ